ของเราเวลาสั้นค่ะแฟนขอปิดท้ายด้วยอวดดีนะคะ ผลงานจากน้องๆคนรุ่นใหม่ จะพาไปติดตามน้องๆจากโรงเรียนบ้านเลโคอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางจากภูเขาไปแอ่วทะเลค่ะ เรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของเพื่อนๆชาวมุสลิมที่เรียกกันว่าเกลอเขาเกลอเลค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านหน้าถ้ำนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ชาวประมงที่ไปหาปูหาปลาตอนกลางคืนก็กลับมากันแล้วนะครับ นี่เป็นท่าเรือของชาวบ้านที่นี่นะครับ
ครับ ไปดูที่นู่นกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
ตามมาเลยครับ
ไปเลย ไป
เกลอเขาเกลอเล เป็นกิจกรรมของพวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านเลโคะที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เรามาอยู่กันที่ริมทะเล อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อแลกเปลี่ยนและเรียนรู้วิถีชีวิต ประเพณีและวัฒนธรรมของชาวมุสลิมค่ะ
ตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับการตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ ผอครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าตั้งชื่อแบบไหนนะครับ ไม่ใช่มาลายูใช่ไหมครับตั้งชื่อแบบ
ภาษาพื้นฐานอาหรับ รากฐานจากอาหรับอยู่แล้ว
เป็นภาษาพื้นฐานของอาหรับอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขามาจาก ท่านผอกับคุณครูเขามาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ นี่
นอกจากวิถีชีวิตและวัฒนธรรมแล้ว พวกเรายังได้มาเรียนรู้ในการจัดการทรัพยากรของชุมชน ที่ชุมชนบ้านแหลม ชุมชนต้นแบบการท่องเที่ยว
เรามีตลาดธรรมชาติอยู่แล้ว อาหารทะเลมันมีอยู่แล้วตามฤดูกาลนักท่องเที่ยวสามารถมาซื้อได้ด้วย ซื้อตรงกับชาวบ้านโดยตรงเองแต่ทีนี้วิธีสื่อสารการสื่อสารการอดทน กว่าจะมาถึงนี้มันอยู่ที่ ผู้นำ องค์ความรู้จำเป็นต้องหาจากนักวิชาการงบประมาณจำเป็นต้องหาจากภาครัฐหน่วยงานต่างๆมันจำเป็นจริงๆแต่สิ่งที่จำเป็นกว่าคือความอยากความรักที่จะทำของคนในชุมชน
ทั้งหมดนี้คือความสุขสนุกสนานของพวกเราที่ได้มาเรียนรู้และแลกเปลี่ยนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมกับเพื่อนๆที่อยู่ในภาคใต้ค่ะ
นี่คือคุณเล่าเราขยายพรุ่งนี้พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ